ช่วงนี้อากาศ ร้อนร้อนหนาวหนาวนะครับ ถ้าใครเบื่ออาหารนะครับ เบื่ออาหารก็ ข้าวเตี๋ยวเลยครับ เอาข้าวใส่นะครับ เอาข้าวใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เผ็ดๆสักหน่อยครับ ถ้าเบื่ออาหารก็ช่วยได้นะครับ ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวปนกันนะครับ ข้าวเตี๋ยวก็ กินแล้วก็ รู้สึกว่า ไม่หิวไวนะครับ เพราะว่าเรากินข้าวไปด้วย เราใส่พริกใส่น้ำตาล ลองดูนะครับ ถ้าใครเบื่ออาหาร เบื่ออาหารก็ลองเอาข้าวใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็อร่อยไปอีกแบบ บางทีก็ ทอดไข่กินน้ำพริกก็เบื่อก็เปลี่ยนบ้างนะ